จอห์นจิ๊กซอว์เขาคือฆาตกรหรือนักบุญ ถึงแม้เกมที่เขาสรรสร้างจะฆ่าชีวิตผู้คนไปมากมาย แต่ทุกเกมของเขาก็ให้บทเรียนแก่ผู้เล่นเสมอ สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับการสปอยหนังกันอีกเช่นเคย กับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Saw 6 เกมต่อตัดตาย เมื่อทุกคนพร้อมกันแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย และไปติดตามพวกเราทุกช่องทาง ทั้ง fanpage Facebook และ Instagram ไม่รอช้า เรามาต่อกันที่มาร์คหลังจากเกมของปีเตอร์ได้จบลง มาร์คก็สานต่อเจตนารมณ์ของจอห์นโดยการสร้างเกมต่อไป และแฝงตัวอยู่ในกรมตำรวจ ตัดภาพมาที่บริษัทประกันภัยแห่งหนึ่ง วิลเลียมเขาเป็น CEO ที่นี่ ซึ่งการทำงานของเขาช่างง่ายดายนั่นก็คือยื่นประกันให้กับผู้คน และค้นหาทุกวิถีทาง เพื่อไม่ต้องเสียเงินให้กับผู้ที่มาทำประกันกับเขา เพราะเขาช่างมีเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆและสามารถหาช่องทางในการหนีภาระการจ่ายตังค์ได้ทุกวิถีทาง และนั่นก็เป็นสาเหตุที่เขาโดนฟ้องร้อง เหตุเพราะว่าเขาไม่รับผิดชอบกับความเสียหายของผู้คนที่มาทำประกันให้กับเขา แต่วิลเลียมก็มิได้เดือดเนื้อร้อนใจอะไร เนื่องจากเขามีเดบบี้ทนายมือดีประจำตัวที่คอยสะสางเรื่องที่คนฟ้องร้องมาโดยตลอด วิลเลียมเขาเป็นคนทำงานหนักขมักเขม้นจนบางครั้งก็ไม่มีเวลาให้กับครอบครัว และการที่ทำให้เขามีตังค์มากขนาดนี้ ก็เพราะว่าเขามีหมารับใช้ทั้ง 6 ตัว ที่คอยอ่านเงื่อนไขใบสมัครของผู้ทำประกันว่ามีช่องโหว่อะไรบ้าง และเขาก็จะเลี่ยงในการจ่ายได้ทุกกรณี เพราะทั้ง 6 คนที่เขาว่าจ้างมา ช่างแสนรู้และชาญฉลาดเป็นอย่างมาก ตัดภาพมาที่มาร์คเขาได้มานั่งชื่นชมผลงานของเขา หลังจากเกมที่เขาสรรสร้างฆ่าชีวิตผู้คนที่แสนอัปรีไป2คน และไม่นานก็มีคนพบศพที่ว่ามาร์คก็ไปดูสถานที่เกิดเหตุทำทีว่าเป็นตำรวจมือดีทั้งที่ตัวเองก็อัปรีมากเหลือเกิน ซึ่งที่นั่นมาร์คก็ได้เจอกับอิริสันหัวหน้าของปีเตอร์ อิริสันไม่ได้ลงพื้นที่มาทำงานเองมานาน เพราะเขาถนัดงานตั้งโต๊ะ แต่งานนี้อิริสันลุยเอง เพื่อสะสางบัญชีของจิ๊กซอว์และอิริสันก็มีเซอร์ไพรส์นั่นก็คือเจ้าหน้าที่เบเรส เธอยังไม่ตาย อิริสันเก็บกุมความลับเอาไว้ เนื่องจากเขาก็เคลือบแคลงว่าในหน่วยงานจะมีหนอนบ่อนไส้หรือเปล่า เลยปิดเรื่องนี้เอาไว้เป็นความลับ และสิ่งที่น่าตกใจอีกอย่างหนึ่ง คือสถานที่เกิดเหตุมีการพบเจอลายนิ้วมือของปีเตอร์ ซึ่งทางตำรวจก็คาดว่าทั้งหมดอาจจะเป็นปีเตอร์ก็ได้ที่เป็นผู้กระทำเนื่องจากจิ๊กซอว์มันตายไปแล้ว แต่ถึงกระนั้นมาร์คก็ทำท่าทีน้อยใจ เพราะว่าอิริสันปิดบังเรื่องเปเรสยังมีชีวิตอยู่ เขาเลยไม่คิดจะทำต่อในเมื่อพวกคุณไม่ให้ความร่วมมือ อิริสันก็เกลี้ยกล่อมให้มาร์คใจเย็น หลังจากนี้เราจะบอกคุณทุกเรื่อง และเราจะตามสืบไปด้วยกัน ซึ่งนั่นก็ทำให้ทั้ง3คนได้ตกลงร่วมมือกัน เพื่อตามล่าตัวปีเตอร์ให้เจอ โดยที่ทางตำรวจไม่รู้เลยว่าปีเตอร์ตายไปแล้วด้วยเงื้อมือของมาร์คหลังจากที่ทั้ง3ได้แยกย้ายกัน มาร์กก็ได้มาเจอกับพาเมล่านักข่าวสาวสวยที่ทำสกู๊ปเรื่องจิ๊กซอว์อยู่ซึ่งแน่นอนมาร์กไม่ยอมให้ข่าวเพราะพาเมล่าชอบบิดเบือนความจริงพูดปดมดเท็จแต่งสีเต็มแต่งเพื่อทำให้สกู๊ปมันน่าสนใจพาเมล่าก็ได้กล่าวว่าเธอรู้เรื่องจอห์นเครเมอร์มากกว่าที่มาร์คคิดเพราะว่าเธอทราบข่าวมาว่าก่อนที่จอห์นจะตายเขาได้ทิ้งกล่องให้กับภรรยามาร์คคิดในใจว่ายัยนี้ชักจะรู้มากไปแล้วอีกไม่นานหรอกเธอก็จะเป็นรายต่อไปตัดภาพมาที่จิวภรรยาเก่าของจอห์นเธอได้นึกภาพวันๆที่ได้อยู่กับจอห์นถึงแม้ทั้งคู่จะไม่ค่อยเห็นด้วยกับหลายประเด็นแต่ความรักที่มีให้กันนั้นคือของจริงและสิ่งที่จอห์นทิ้งเอาไว้ในกล่องมีซองเอกสารอยู่6ฉบับซึ่งในซองก็มีรูปภาพของพาเมล่าอยู่ด้วยตัดภาพมาที่มาร์คเขามาที่กองชันสูตรศพเพราะทีมแพทย์เจอสิ่งที่น่าสงสัยนั่นก็คือสัญลักษณ์จิ๊กซอว์ที่ถูกกรีดบนเนื้อคนรอยกรีดศพล่าสุดมันแปลกไปเพราะโดยปกติจิ๊กซอว์จะใช้มีดชั้นดีระดับที่หมอใช้ในการผ่าตัดในการกรีดชิ้นเนื้อแต่แผลที่ปรากฏมาจากมีดที่ไม่ค่อยคมสักเท่าไหร่ซึ่งทุกคนก็คาดคิดว่าเป็นฝีมือของปีเตอร์ที่พยายามเลียนแบบจิ๊กซอว์แต่ทว่าในอดีตมันก็มีคดีจิ๊กซอว์อยู่คดีหนึ่งที่มีรอยแผลจากมีดที่ไร้ศักยภาพนี้นั่นก็คือคดีการตายของเซธเบรสเตอร์หรือชายที่ฆ่าน้องสาวของมาร์คซึ่งคุณหมอก็มั่นใจเขาชันสูตรศพมานานและทุกคดีของจิ๊กซอว์เขาก็เป็นคนชันสูตรแค่ดูรอยแผลเขาก็ดูออกว่ามีดที่ใช้ในการกรีดเลือดเนื้อนั้นมีคุณภาพมากแค่ไหนตัดภาพมาที่จิวตอนนี้เธอมาทำงานที่โรงพยาบาลตามปกติแต่ทว่าที่ทำงานกลับมีมาร์ครออยู่เพราะว่ามาร์คมารับของในกล่องที่จิ๊กซอว์ได้ทิ้งเอาไว้ทั้งคู่ได้ร่วมมือกันมาร์คเป็นผู้สานต่อเจตนารมณ์จิ๊กซอว์ส่วนจิวก็แค่ทำคำขอสุดท้ายของแฟนให้บรรลุเมื่อจบงานนี้ทั้งคู่ก็จะเลิกติดต่อหากันเมื่อมาร์คจากไปกลับเป็นจิวที่ยังโหยหาจิ๊กซอว์จนเกิดภาพหลอนจิ๊กซอว์ได้มาพูดกล่อมเขาว่าสิ่งที่จิวทำอยู่ทุกวันคือบำบัดผู้ติดยาเสพติดทุกรายมันก็เป็นอีรอบเดิมคือไม่มีใครหายขาดจากการเสพยาจิวทำได้แค่บรรเทาต่างจากจิ๊กซอว์ที่ช่วยบำบัดได้จริงตัวอย่างก็มีแล้วหนึ่งคนนั่นก็คืออเมนดาที่สามารถหายขาดจากการเสพยาจิวเริ่มหลอนตัวเองและเริ่มคิดว่าวิธีการของจิ๊กซอว์อาจจะเป็นวิธีการที่ดีก็เป็นได้เพราะทุกสิ่งที่จิ๊กซอว์กระทำล้วนแล้วแต่มีเหตุผลในส่วนของวิลเลียมวันนี้เขาก็ทำงานจนดึกดื่นแต่ทว่าจู่ๆไฟก็ได้ดับลงแสงจากฟ้าแลบทำให้เขาเห็นเงาคนกำลังเดินมาพร้อมอาวุธวิลเลียมเลยไปหยิบปืนเพื่อป้องกันตัวบุคคลปริศนาดึงตรงมาที่ห้องของเขาและด้วยความที่หวาดระแวงเขาขอให้ชายผู้นั้นอย่าขยับแต่มันกลับหันปืนใส่เขาวิลเลียมเลยจำต้องลั่นไกแต่ทว่าโชคร้ายคนที่เขายิงกลับเป็นแค่ยามไม่ใช่ผู้ร้ายอย่างที่เขาคิดเขาเลยรีบปฐมพยาบาลทว่าจังหวะนั้นชายหน้าหมูก็ได้ปรากฏเข้ามาจากการวิลเลียมจนเสียสติเมื่อเขาฟื้นขึ้นมาอีกทีก็อยู่ในห้องปริศนาที่มีเครื่องพันธนาการรอบตามตัว และวิดีโอจิ๊กซอว์ก็มาอธิบายเกมให้เขารับทราบ สวัสดีวิลเลียม คุณคงจำผมได้ ยินดีด้วย ตอนนี้คุณอยู่ในเกมผม หลายปีที่ผ่านมา คุณทำงานโดยการพลาดโอกาสจากใครหลาย ๆ คน วันนี้ผมจะมอบโอกาสให้คุณ นโยบายของคุณจะกลายเป็นเครื่องทดสอบ มีสายรัดแขนขาสี่อันอยู่บนตัวคุณ และคุณก็ต้องผ่านสี่ด่านเพื่อปลดมันออกไป ถ้าทำไม่ได้ก่อนที่เวลาจะหมด มันก็จะตูม ซึ่งเวลามันก็ได้เริ่มแล้ว และเกมนี้ไม่ได้เดิมพันแค่ชีวิตคุณ ถ้าคุณทำไม่ได้ ครอบครัวที่คุณมีอยู่ก็จะไปเหมือนกัน และในด่านแรกก็มีตัวละครเสริม ชายผู้นี้คงคนคุ้นหน้าดี เขาก็เป็นลูกจ้างในบริษัทคุณ เขาเป็นชายที่สูบบุหรี่อยู่เป็นประจำ ถึงแม้จะมีการวินิจฉัยแล้วว่าปอดเขาไม่ดี เกมนี้เราจะโฟกัสกับสิ่งที่ง่ายที่สุด นั่นก็คือลมหายใจ ใครที่สูบออกซิเจนเร็วมากกว่า ผู้นั้นก็จะโดนเครื่องกลบีบอัดไปที่หน้าท้อง ทุกครั้งที่คุณหายใจ กลไกก็จะทำงาน เอาล่ะ ดูซิว่าคุณทั้งสองคน ใครจะอึดกว่ากัน วิลเลียมด้วยความที่เป็นหัวหน้า เขาเลยสั่งให้ลูกน้องว่าหยุดหายใจ ทั้งสองกลั้นหายใจเอาไว้ และใช้เวลานั้นในการคิดทบทวนเพื่อหาทางออก แต่ทว่าลูกจ้างของเขา ผู้มีปัญหาทางปอด แถมยังดูดบุหรี่เป็นประจำ ก็ไม่สามารถกลั้นหายใจได้นาน สุดท้ายเขาถูกบีบอัดจากเครื่องนั่นจนเสียชีวิต เมื่อมีฝ่ายหนึ่งตาย กลไกก็จะปล่อยอีกคน ซึ่งนั่นก็คือวิลเลียม ตัดภาพมาที่อีกห้องขัง แม่ลูกคู่หนึ่งต่างสงสัยว่าเรามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ที่หน้าจอก็มีภาพสดจากการเล่นเกมของวิลเลียม คุณแม่ได้แต่โห่ร้องขอความช่วยเหลือ แต่ว่าผู้เป็นผู้ลูกกลับมองบางอย่างอยู่ที่ผนัง มีคันโยกด้านบนเขียนว่าชีวิต ด้านล่างเขียนว่าตาย ซึ่งมันก็ได้เชื่อมต่อกับภาชนะเก็บของเหลว มีตัวอักษร HF ที่แปลว่ากรดไฮโดรฟลูออริกที่มีฤทธิ์ในการกัดกร่อน ซึ่งมันมีไว้เพื่ออะไรสองแม่ลูกไม่อาจรู้ แต่ที่แม่พอจะเดาได้ คือการเรามาอยู่ที่นี่ นั่นก็เพราะว่าผู้เป็นพ่อ ตัดภาพมาที่พาเมล่า เธอได้ที่อยู่ของจิวจากมาร์ค เธอเลยไปหาจิวเพื่อสอบถามอะไรบางอย่าง สิ่งนั้นคือเศษกระดาษที่เจอข้างศพจิ๊กซอว์จิวพอจะรู้อะไรเรื่องนี้ไหม มันสื่อความหมายอะไรหรือเปล่า จิวก็ตอบว่าไม่ และไม่ขอให้สัมภาษณ์ใดๆทั้งสิ้น พาเมล่าเลยทิ้งกระดาษนั้นไว้ก่อนที่จะจากลา แต่ทว่าระหว่างกลับ เธอถูกชายฉกรรจ์ลักพาตัวมา และพามาขังในห้องข้างๆ ของสองแม่ลูก ในส่วนของวิลเลียม หลังจากที่เขาผ่านด่านแรกมาได้ และเข้ามาสู่อีกห้อง เขาก็ได้เจอกับกุญแจ กุญแจนั้นสามารถใช้ไขระเบิดที่แขนขวาเขาได้ และเมื่อถอดมันออก เขาก็เจอกับข้อความ The Party ซึ่งประโยคนั้นทำให้เขานึกถึงวันแรกที่ได้เจอกับจอห์นในงานปาร์ตี้แห่งหนึ่ง ทั้งคู่ได้พูดคุยกัน ถึงเรื่องวิสัยทัศน์ที่แตกต่างกัน วิลเลียมทำงานเพื่อหารายได้ และประเมินคุณภาพชีวิตคน ว่าสอดคล้องตามนโยบายของบริษัทหรือไม่ก่อนที่จะเบิกจ่ายเงิน จอห์นก็ได้แนะนำว่าเขาลืมสิ่งหนึ่งที่เป็นพื้นฐานสำหรับชีวิตมนุษย์ สิ่งนั้นคือความต้องการที่อยากจะมีชีวิต ซึ่งวิลเลียมก็เข้าใจแล้วว่าความต้องการนั้นเป็นเช่นไร เนื่องจากเขาตอนนี้ก็อยากมีชีวิตต่อ วิลเลียมได้เดินไปตามเส้นทางที่ถูกจัดเตรียมเอาไว้ แล้วได้เจอกับเครื่องปริศนาที่เขียนว่า Take Him เขาพยายามหลีกหนีจากมัน แต่เมื่อเดินห่าง ระเบิดที่ข้อมือกัดกระพริบทำให้เขาต้องเข้าไปดูเครื่องนั่น มันมีกลไกคันโยกอยู่2อัน เมื่อเขาจับมันตุ๊กตาจิ๊กซอว์ก็ได้โผล่ออก สวัสดีวิลเลียม คนที่อยู่เบื้องหลังผมคือเพื่อนร่วมงานของคุณ คนแรกพนักงานฝ่ายข้อมูล เป็นชายหนุ่มไม่มีญาติพี่น้อง อีกคนเป็นหญิงวัยกลางคนที่มีครอบครัว แล้วเธอก็เป็นเบาหวานตามนโยบายบริษัทคุณ เลขาสาวไม่สมควรจะมีชีวิตต่อมากกว่าชายหนุ่ม เพราะเธอทั้งแก่ชราและมีโรคภัย แต่ทว่าเธอก็มีครอบครัวที่ต้องดูแล ต่างจากชายหนุ่มที่ไร้ญาติขาดมิตร ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวเพียงลำพัง คุณสามารถเลือกคนใดคนหนึ่งได้ให้มีชีวิตต่อ โดยการปล่อยมือจากอีกคน มันไม่ยากเลย แค่เอานโยบายของคุณมาตั้ง แต่อย่าช้าล่ะ เวลามันเหลือน้อย ยิ่งคุณคิดนานมากแค่ไหน เชือกที่รัดคอพวกเขาก็ยิ่งแน่นขึ้น สุดท้ายวิลเลียมก็เลือกให้เลขาตัวเองรอด โดยที่ชายหนุ่มตายต่อหน้าต่อตา ถึงแม้วิลจะเสียใจมากแค่ไหน แต่เขาก็ไม่มีเวลามากขนาดนั้น และวิลก็ได้กุญแจอีกดอกหนึ่งในการปลดระเบิดที่แขนซ้ายสองแม่ลูกที่ได้เห็นเหตุการณ์ที่วิลเลียมทำก็ต่างตกใจ แล้วก็พะวงว่าตนจะเป็นรายต่อไป รวมถึงพาเมล่าที่ได้เห็นทุกอย่างผ่านหน้าจอ และมาร์คผู้สรรสร้างเกมนี้ก็ต่างเฝ้ารอคอยกับการเลือกของวิลเลียม แต่แล้วอิริสันก็โทรตามเขาเพราะว่ามีงานเข้า เขาเลยต้องไปที่กรมตำรวจ ในส่วนของจิลเธอได้นำของบางอย่างมายังโรงพยาบาล ในมือของเธอถือซองเอกสารบางอย่าง และเธอก็ทิ้งมันเอาไว้ที่โรงพยาบาลก่อนจะหนีออกมาด้วยความรวดเร็ว มาร์คระหว่างเดินทาง เขาได้นึกย้อนวันที่อยู่กับจิ๊กซอว์จอห์นสอนเขาเสมอว่าให้ใช้ของที่มีคุณภาพ เขาไม่น่าสะเพร่าในการแล่เนื้อคนเป็นรูปจิ๊กซอว์เลย ไม่เช่นนั้นตำรวจคงไม่สงสัย ในส่วนของวิลเลียม เขาได้เดินมาตามทางที่เต็มไปด้วยไอร้อน ข้อความบนแขนซ้ายเขาเขียนไว้ว่า บทสรุปสุดท้าย นั่นทำให้เขานึกย้อนวันที่เขาเจอจอห์น จอห์นมาพบวิลเพื่อเรียกร้องค่าประกันชีวิต แต่ทว่าวิลก็ไม่มีนโยบายในการเบิกเงินรักษาให้กับโรงพยาบาลต่างรัฐ เพราะว่าจอห์นอยากจะไปรักษาตัวที่อื่น เพราะว่าที่นั่นมีการวิจัยพบว่าสามารถรักษาเซลล์มะเร็งได้ ถึงจอห์นจะอธิบายมากแค่ไหน วิลก็หลีกเลี่ยงในการจ่ายเงิน สุดท้ายจอห์นได้สารภาพว่าเงินไม่ใช่ปัจจัยของเขา เขามีเงินมากพอที่จะรักษา แต่เขาแค่อยากดูว่าวิลเป็นคนยังไงกันแน่ มีแต่คำพูดสวยหรูที่ออกมาจากปากของเขา ซึ่งคำพูดเหล่านั้นมันแฝงไปด้วยความละโมบโลภมากของวิล และเมื่อวิลมาถึงด่านที่ 3 เทปเสียงได้อธิบายให้เขาเข้าใจ ว่าด่านนี้เขาไม่ต้องเลือกว่าใครจะรอดแต่เขาต้องช่วยเหลือทนายของเขาให้รอดให้ได้นั่นก็คือเดบบี้ช่วยให้เดบบี้ไปถึงอีกฝั่งของห้องตามเส้นทางที่กำหนดเอาไว้มิฉะนั้นกลไกที่ผูกกับร่างเดบบี้จะฉีกกระชากสมองของเธอภายในเวลาแค่90 วิใช้ทักษะในการพูดกล่อมคนทำให้เธอใจเย็นและเดินไปตามทางให้ได้สิวิวเกมเริ่มขึ้นแล้ววิวบอกให้เดบบี้ใจเย็นและเดินไปตามเส้นทางแต่ทว่าเส้นทางที่ต้องฝ่าไปมันเต็มไปด้วยไอร้อนเส้นทางถูกสร้างโดยวัสดุที่เป็นเหล็กที่ดูดซับความร้อนได้ดีเดบบี้ต้องทนฝืนเจ็บปวดเพื่อฝ่าฟันไปแต่ทว่าก็เจออุปสรรคเนื่องจากมีท่อที่ส่งต่อไอร้อนมายังเส้นทางวิวสามารถช่วยได้โดยการบิดคันเร่งแต่ทันทีที่เขาดึงคันเร่งไอร้อนเหล่านั้นก็พุ่งมาใส่เขาแทนวิวเลยต้องจำทนในการโดนแผดเผามิฉะนั้นเดบบี้จะไม่รอดเอาและพวกเขาก็สามารถฟันฝ่าไปได้แต่ทว่านั่นก็แค่ออเดิร์ฟเนื่องจากเส้นทางข้างหน้ามีไอร้อนระอุมากกว่าถึง2เท่าวิวเลยต้องจำทนอีกครั้งแบกรับไอเหล่านั้นจนทำให้ผิวหนังของเขาแทบไหม้เดบบี้ก็โดนแผดเผาไปที่ขาแต่สุดท้ายก็มาถึงปลายทางมีแค่บานประตูที่ขวางกั้นทั้งสองเอาไว้วิวก็บอกให้เธอหาในห้องนั้นซึ่งเดบบี้ก็เจอแค่รูปภาพของวิวซึ่งมันเจาะจงไปที่หน้าท้องทำให้เดบบี้เข้าใจว่ากุญแจอยู่ในท้องของวิวถ้าเธอไม่สามารถถอดเครื่องมือบนร่างกายเธอก็ต้องถูกมันยิงตายเดบบี้เลยใช้สว่านในการขู่เข็นขอกุญแจจากวิวแต่วิวก็ไม่ยอมให้จนสุดท้ายเวลาของเครื่องกลได้หมดลูกศรปลายแหลมได้ทิ่มแทงเข้าสู่ร่างกายของเดบบี้จนเธอเสียชีวิตแน่นิ่งไปโดยที่วิวไม่สามารถช่วยอะไรได้เนื่องจากเขาก็ไม่ยอมทนต่อการเจ็บปวดใครกันจะยอมโดนผ่าท้องเพื่อช่วยเหลือคนอื่นและวิวก็ได้กุญแจดอกที่3ในการปลดระเบิดที่เท้าข้างขวาตัดภาพมาที่มาร์คเขาได้มายังกรมตำรวจอีริสันได้แจ้งว่าพบสิ่งผิดปกติบนลายนิ้วมือเปเรสได้อธิบายว่าโดยปกติคนเราถ้าแตะสิ่งใดก็จะทิ้งคราบมันเอาไว้ด้วยนั่นขึ้นอยู่กับระยะเวลาในการแตะสิ่งของแต่ทว่าสิ่งที่เจอในคราบมันของลายนิ้วมือปีเตอร์กลับเป็นสารทำความเย็นซึ่งมันก็น่าแปลกเพราะโดยปกติร่างกายของมนุษย์จะไม่มีสารทำความเย็นที่ว่าและในระหว่างนั้นอีริสันก็ได้รับสายจากแลบที่วิเคราะห์เทปเสียงพวกเขาเลยดิ่งตรงไปที่นั่นเพราะว่ามันมีบางสิ่งที่เอะใจตัดภาพมาที่จิวเธอได้เปิดผนึกกล่องที่จิ๊กซอว์ทิ้งเอาไว้ซึ่งยังมีเอกสารฉบับหนึ่งที่เธอยังไม่มอบให้กับมาร์คและในกล่องยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่มาร์คไม่รับรู้ซึ่งสิ่งเหล่านั้นเป็นความลับระหว่างจิวและจิ๊กซอว์ตัดภาพมาที่วิวเขาได้มาถึงด่านที่ 4 ซึ่งในห้องนั้นมีเพื่อนร่วมงานสุนัขรับใช้ของเขาทั้ง 6 ที่ถูกพันธนาการเอาไว้บนม้าหมุนวิดีโอจิ๊กซอว์ได้มาอธิบายว่าคนที่อยู่เบื้องหน้าคือทั้ง 6 ที่ค้นหาข้อผิดพลาดในใบสมัครตามนโยบายของคุณไงวิวนั่นก็เพื่อปฏิเสธหรือยกเลิกสัญญาที่ทำประกันกับคุณเพื่อไม่ให้คุณต้องเสียเงินงานนี้มีคนรอดแค่2คนซึ่งมีแต่คุณเท่านั้นวิวที่มีสิทธิ์เลือกจำไว้ว่าปากกระบอกปืนจะลั่นไก เมื่อม้าหมุนได้หยุดโดยที่ไม่มีสิ่งใดมากันได้คุณทำได้แค่ชี้ปากกระบอกปืนขึ้นโดยการกดปุ่มที่ผมได้จัดวางเอาไว้แต่ทุกครั้งที่คุณได้กดลงไปคุณต้องเจ็บปวดรวดร้าวและคุณมีโอกาสกดแค่2ครั้งเท่านั้นใครจะรอดคุณเลือกเองได้และเกมก็ได้เริ่มต้นขึ้นม้าหมุนได้หยุดครั้งแรกชายหนุ่มเป็นผู้ถูกเพ่งเล็งจากปลายกระบอกปืนวิลยังลังเลว่าพร้อมจะสละเลือดเพื่อช่วยลูกน้องหรือเปล่าทำให้ชายผู้นั้นถูกฆ่าตายเหลือแค่5คนที่เหลือต่างขอร้องอ้อนวอนให้วิลช่วยชีวิตต่างบอกข้อดีของตนและโบยข้อเสียให้กับคนอื่นในที่นี้มิตรแท้ไม่มีอยู่จริงเมื่อความตายเข้ามาใกล้พนักงานสาวได้ถูกเพ่งเล็งในรอบที่2และในครั้งนี้วิลก็เมตตาเธอเขายอมเจ็บปวดเพื่อกดปุ่มให้ปืนเงยหน้าขึ้นและลั่นไกดอกที่2ทำให้เธอรอดชีวิตในครั้งนี้และการหมุนในรอบที่3ก็ได้ดำเนินต่อไปวิลได้แต่ร้องว่าไม่เขาไม่อยากจะเลือกอีกต่อไปแล้วเขาไม่รู้ว่าจะตัดสินชีวิตของคนยังไงและทำให้รายที่2ถูกฆ่าตายรวมถึงรายที่3ในวิธีเดียวกันเหลืออีก3คนที่ต้องฟันฝ่าต่อไปแต่วิลสามารถ save ได้แค่อีกครั้งเดียวเท่านั้นเขาเลยใช้ครั้งที่4ในการเลือก save พนักงานของตนโดยการที่ยอมให้มือตนเองเป็นรูและวิลก็ไม่สามารถเลือกอีกต่อไปเมื่อวิลไร้ซึ่งอำนาจพนักงานเริ่มแปรเปลี่ยนจากปากที่เคยกล่าวสรรเสริญเยินยอขอร้องของชีวิตมันแปรเปลี่ยนมาเป็นคำด่าทอสารพัดทั้งสบถด่าพ่อล่อแม่งโดยไม่สนใจเพราะอีกไม่นานตนก็จะตายและสุดท้ายรายที่4ก็ถูกยิงวิลสามารถเลือก save ได้2คนจริงๆแต่วิลก็ต้องทิ้งทั้งสองเพื่อไปยังด่านต่อไปวิลได้กุญแจดอกที่4เพื่อถอดระเบิดที่ขาเหลือแค่ต้องเดินไปถึงจุดหมายแล้วเกมจะจบตัดภาพมาที่แลบชันสูตร FBI 3 ท่านมาเพื่อตรวจสอบหลักฐานเนื่องจากเทปเสียงมันถูกปลอมแปลงขึ้นมาและตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนสุดท้ายเพื่อกลั่นกรองเอาเสียงจริงออกมาจะได้รู้สักทีว่าใครคือผู้อ้างสิทธิ์ว่าเป็นจิ๊กซอว์ในขณะนั้นมาร์คมีอาการเลิ่กลั่กอย่างเห็นได้ชัดเจ้าหน้าที่เบเรสเลยเอ่ยถามว่าคุณเป็นอะไรทำไมคุณอยู่ไม่นิ่งอยู่ไม่เป็นสุขเลยมาร์คก็เถะถ่ายไปบอกว่าเขาเองก็เป็นกังวลเรื่องคดีนี้เหมือนกันเลยทำให้อยู่ไม่สุขจิ๊กซอว์ตายไปมันก็ควรจะจบทำไมผมต้องมาลำบากอย่างนี้เจ้าหน้าที่เบเรสก็เกิดเอะใจว่าทำไมปีเตอร์ต้องทำอย่างนี้ด้วยเขาไม่มีแรงจูงใจเธอทำงานกับปีเตอร์มาเกือบ5ปีถึงจะรู้ดีว่าปีเตอร์จะเป็นคนใจร้อนตัดสินใจไม่รอบคอบไปบ้างแต่เขาก็ถือว่าเป็นคนดีคนหนึ่งฉันเองที่เป็นเพื่อนสนิทก็นึกไม่ออกว่าอะไรที่จะเป็นแรงจูงใจให้กับปีเตอร์ได้และอีริสันก็มีอีกหนึ่งความลับที่จะเอ่ยบอกนั่นคือผลจากการตรวจรอยนิ้วมือของปีเตอร์มันมีบางสิ่งที่เตะตาคือการไม่พบกรดยูริกในรอยนิ้วมือเพราะว่ามนุษย์เราจะสร้างกรดยูริกออกมาทางเหงื่อแต่ทว่ารอยนิ้วมือของปีเตอร์กลับไม่มีกรดที่ว่าหมายความว่าตอนที่ปีเตอร์ทิ้งรอยนิ้วมือบนเหยื่อเขาได้ตายไปแล้วและก็เป็นจังหวะเดียวกันที่เจ้าหน้าที่ สามารถคัดกรองเสียงจนสามารถฟังเสียงต้นฉบับซึ่งนั่นก็เป็นเสียงของมาร์ค มาร์คเมื่อรู้ตัวว่าถูกจับได้เขาก็ใช้มีดปาดคออิริสันใช้กาแฟในแก้วสาดใส่หน้าเบเรสเมื่อเบเรสจะมายิงเขามาร์คก็ใช้ร่างของหญิงสาวมารับกระสุนแทนและมาร์คก็ใช้ไหวพริบในการทิ่มแทงเจ้าหน้าที่เบเรสก่อนที่เธอจะสิ้นใจมาร์คได้เอ่ยถามว่าใครบ้างที่รู้เรื่องนี้เบเรสก็ได้ตอบว่าทุกคน ทุกคนในหน่วยงานทราบถึงความจริงแล้วแต่มาร์คเองกลับไม่ปักใจเชื่อและไปยังรถเพื่อหยิบเศษมือของปีเตอร์เพื่อสร้างลายนิ้วมือในที่เกิดเหตุก่อนจะเผาทุกอย่างทิ้งเพื่อความมั่นใจในระหว่างที่มาร์คกำลังสะสางที่นั้นอยู่นั้นจิลก็ได้มายังโกดังที่สร้างสารเกมขึ้นมาเขาได้วางเศษกระดาษที่ได้มาจากพาเมล่าไว้บนโต๊ะก่อนจะเตรียมการบางอย่างเพื่อรอให้มาร์คกลับมาในส่วนของสองแม่ลูกเวลาบนนาฬิกามันนับถอยหลังลงทุกทีลูกชายตัดสินใจที่จะโยกคันโยกนั้นเพื่อ save ชีวิตตนเองถึงจะไม่รู้กลไกของมันแต่ก็ดีกว่าให้เวลาหมดโดยที่ไม่ทำอะไรลูกชายบอกให้ผู้เป็นแม่หนีห่างเพื่อเขาจะงัดคันโยกนี้แต่ทว่าเมื่องัดไปแล้วกลับไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นนั่นก็เพราะว่ายังไม่ถึงเวลาในการใช้มันตัดภาพมาที่มาร์คหลังจากที่เขากลับมาถึงที่นี่เขาก็ได้อ่านแผ่นกระดาษที่ถูกวางทิ้งเอาไว้บนโต๊ะซึ่งนั่นก็เป็นกระดาษแผ่นเดียวกันที่จอห์นเคยให้กับอเมดาใจความว่าจอห์นรู้ทุกสิ่งอย่างที่อเมดาเคยทำอเมดาก็มีส่วนเกี่ยวที่ทำให้จิลแท้งลูกของจอห์นและเมื่ออเมดาได้รับจดหมายนั้นเธอก็กลับเข้าสู่เกมเดิมพันชีวิตอีกครั้งเพื่อสะสางความผิดบาปของตนและการที่มาร์คได้จดหมายนี้นั่นก็มีนัยยะเหมือนกันเพราะว่าจิลจะมาล้างความผิดบาปให้กับมาร์คเองจิลใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าช็อตมาร์คจนสลบแน่นิ่งไปตัดภาพมาที่วิลเลียมเวลาของเขาใกล้จะหมดแต่เสี้ยววินาทีก่อนเวลาหมดเขาก็สามารถผ่านประตูที่ทำให้เขารอดจากทุกอย่างออกมาได้เขาคิดว่าเขารอดแล้วแต่ทว่าเปล่าเลยด้านหลังประตูที่ว่าคือด่านสุดท้ายที่แท้จริงเพราะว่าด้านซ้ายของเขามีกรงสำหรับสองแม่ลูกและด้านขวามีกรงของพาเมล่าอยู่ด้วยและสาเหตุที่พาเมล่ามาอยู่ที่นี่ไม่ใช่เพราะว่าเธอเป็นนักข่าวที่ทำสกู๊ปเรื่องจิ๊กซอว์แต่เป็นเพราะว่าพาเมล่าคือน้องสาวแท้ๆของวิลเลียมนั่นคือครอบครัวที่จอห์นหมายถึงส่วนสองแม่ลูกที่อยู่อีกฝั่งนั่นไม่ใช่ครอบครัวของวิลเลียมแต่อย่างใดแต่เป็นหนึ่งในครอบครัวที่วิลเลียมปฏิเสธจะจ่ายเงินประกันและวิดีโอของจิ๊กซอว์ก็ได้ปรากฏขึ้นอีกครั้งเขาได้กล่าวขอโทษสองแม่ลูกที่พาทั้งสองมายุ่งเกี่ยวกับเกมนี้แต่จอห์นก็มีเหตุผลที่ต้องทำชายที่อยู่ข้างๆคุณคงจะจำได้เขาสามารถสังเวยชีวิตตนเองเพื่อช่วยน้องสาวแต่ทว่าเมื่อมีโอกาสเขากลับไม่ช่วยสามีคุณและตอนนี้อำนาจอยู่ในมือคุณแล้วทาร่า คุณจะเลือกช่วยชีวิตเขา หรือคุณอยากตัดสินประหารชีวิตเขา เหมือนที่เขาเคยตัดสินประหารชีวิตสามีคุณ คุณเลือกเองได้นะทาร่า ตัดภาพมาที่มาร์คเขาฟื้นขึ้นมาพร้อมเครื่องพันธนาการที่หัว นั่นคือเครื่องบีบกะโหลกที่อแมนด้าเคยใช้ และจิลก็ได้บอกความจริง ว่าจอห์นทิ้งจดหมายทั้ง5ซองให้กับคุณ และทิ้งซองที่ 6 ให้กับฉัน ซึ่งคนในภาพก็คือคุณนะมาร์คฉันจำต้องสะสางสิ่งสุดท้ายที่จอห์นทิ้งเอาไว้ มันเป็นความต้องการของจอห์นตัดภาพมาที่วิลเลียม เขาได้ขอร้องอ้อนวอนเพื่อให้ทาร่าไว้ชีวิตเขา แต่ความโกรธแค้นที่ทาร่ามี มันเต็มเปี่ยมในหัวใจ และไม่เคยคิดที่จะให้โอกาสเขา และในการนี้เธอก็จะใช้คันโยกนั้นในการปลิดชีพชายที่พรากสามีของเธอ แต่ทว่าเมื่อถึงเวลา เธอกลับไม่กล้าพอ แต่ทว่าลูกชายที่รับรู้ทุกอย่างกลับใจเด็ดเดี่ยวและโยกคันโยกนั้นทำให้กลไก เข็มมากมายทิ่มแทงใส่ตัววิลเลียม และปล่อยน้ำกรดเข้าสู่ร่างกายของวิลจนทำให้ร่างกายของเขาแหลกเหลวและเสียชีวิตไป ในส่วนของมาร์คเขาเหลือเวลาแค่นาทีเดียวในการปลดพันธนาการที่หัว เขาพยายามดิ้นรนเพื่อถอดมันก่อนที่มันจะฆ่าเขา และด้วยไหวพริบและความฉลาด เขาใช้ลูกกรงในการหยุดการทำงานของกลไก และสามารถถอดมันออกมาได้ แต่ก็ได้รับบาดแผลที่แสนสาหัสมาเหมือนกัน และหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลง เช่นเคย หากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย